ครับ เตรียมอุปกรณ์ครับ ไปตกปลากัน ครับไปกันเลยครับ ทางเข้าครับ ทางเข้ามีบ่อปลาชาวบ้านนะครับ บ่อปลานิลครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนานาที่รัก และชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องน้าติ๊ก Channel นะครับ ก็วันนี้ครับ มาตกปลาหมาย บึงบัวครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ดูสภาพหมายครับ เหมือนเปิดหมายใหม่เลยครับวันนี้ มีแต่กอหญ้าครับ ครับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นขนมปังนะครับ ผสมน้ำผลไม้รวมนะครับ ครับ แล้วก็ใช้กาบมะพร้าวอบแห้งนะครับ เราใช้ลำคั่วนะครับ ใส่มะพร้าวอบแห้งไปประมาณสักกำมือหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็ผสมให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็ใส่น้ำผลไม้รวมครับ ก็เอาไปใส่น้ำหน้างานนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วก็ ตักขึ้น ดูสภาพหมายครับวันนี้ ก็เป็นหมายใหม่นะครับเปิดใหม่ สภาพหมายก็โล่งนะครับ นี้เปิดหมายใหม่มาติดตามชมด้วยกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับ ครับตะกร้อที่ใช้ก็เป็นตะกร้อเล็กนะครับ 2.5 เซนนะครับ ก็เบ็ดเป็นจีนุครับ 0.8 ก็เกี่ยวเม็ดโฟมทะลุไปเลยนะครับ
โอ้ย ตายแม่ผู้ใหญ่บ้าน เผาเผา
เราปั้นเหยื่อครับเท่ากับ ลูกปิงปองนะครับ ผมจะฝังเม็ดโฟมไปเม็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยอีกเม็ดหนึ่งนะครับ ครับลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ ก็วันนี้เอาเบ็ดมา7คันนะครับ ก็มาติดตามลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีผลงานฝาก ท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ ครับดูสภาพหมายครับ วันนี้เอาเบ็ดมา7คันนะครับ วันนี้มาเปิดหมายใหม่ครับอยู่ต่างจังหวัดครับ เป็นบึงบัวนะครับรอบๆมีแต่บัวนะครับ ก็มาลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้มากับ แม่บ้านนะครับ <laughs> ข้างหลังป่าเต็มเลยครับ ครับมาติดตามด้วยกันครับผม ครับเช็คหมายใหม่ครับวันนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ นั่งตกอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมงไม่มีปลาดึงเลยครับ ลองตกอีกสักพักนึง ถ้ามันยังไม่กินก็จะเก็บเบ็ดกลับนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้แค่นี้ครับ ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับวันนี้ ไม่มีผลงานครับวันนี้ ปลาไม่เข้าเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ปิดคลิปไว้แค่นี้ครับขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่อง น้าติ๊ก Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ